สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำยำขนมจีนนะคะ อันนี้ก็คือ ปลาร้าของเรานะ ก็ ทำจากปลาทะเลนะคะ ไม่ขาวเนาะอุปกรณ์หรือว่าเครื่องปรุงนะคะ ก็มีปลาร้าค่ะปลาร้า ต้องเป็นพระเอกเลยนะ เป็นอันดับหนึ่ง <laughs> มีคน confirm แล้วค่ะ confirm ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อ่าเห็นไหม
ทำไปแล้วรอบหนึ่งค่ะไม่ได้รีวิว
อืม
วันนี้มารีวิวยืนยันนะคะ
อืม มี กำลังทำเลยค่ะ นี่แม่ครัว
น่ากลัว
มาจาก
มาจากบ้านนอก
จาก เค แอล
<laughs> มาจาก เค แอล เลยนะคะ แล้วก็คนนั้นนะคะ
ค่ะ
คือวันนั้นไปทานที่บ้านใช่ไหมแล้วติดใจใช่ไหม
คนไม่กินปลาร้าด้วยค่ะคนนี้
เออคนคนนี้ไม่ไม่ทานปลาร้าแล้วเอากลับมาทำเองแล้วไม่มีปลาร้ามา
โอ้วันนั้นใส่ใส่แล้ว
ไม่อร่อยค่ะเลยต้องมาทำ
ด้วย
ไม่อร่อยค่ะ
ใหม่ต้องใส่ปลาร้านะคะ
ขาดไปหน่อย
และต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยค่ะถึงจะอร่อยนะคะ
เห็นไหมคะ นี่ปลาร้าตราคุณกุ้งนะคะ เอ่อกรรมวิธีที่เขาผลิตนะคะ เป็นเอ่อทำจากโรงงานที่สะอาดได้มาตรฐานนะคะ มีอย.รับรองเนาะแล้วก็ ใครทานก็ติดใจใช่ไหมคะ
ติดใจค่ะที่มาทานอีกรอบแล้วค่ะแล้วก็ต้องเป็นลูกค้าด้วยค่ะ
ติดใจติด
อ่าจะกลับมาเป็นลูกค้าใช่ไหมคะ
ติดใจติดครัวค่ะ
ใช่
อ่า แล้วคนที่ไม่ทานปลาร้าว่าไงมั้งคะ
อร่อยค่ะกินแล้วไม่รู้สึกเลยว่าทานปลาร้าค่ะเหมือนว่า
อ่า
รสชาติกลมกล่อมทานได้ทั้งคนที่ไม่กินปลาร้านะคะ
<laughs> อันนี้เป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นผักที่เราหาได้ในประเทศอังกฤษเนาะก็มี
อ๋อไม่บอกจะเอาแบบ
มีเท่านี้นะคะ มีแบบนี้ที่เราเท่าที่เราหาได้เนาะโอเคค่ะอ่าให้กี่ดาวดีคะปลาร้าของเรา
นี่ ที่ส่ง ห้าดาวค่ะถ้ามีสิบดาวก็ให้สิบดาวค่ะอร่อยมากค่ะ
โอเค แล้วคนไม่ทานปลาร้านะคะ จะติดใจปลาร้าจะสั่ง
ค่ะ สิบดาวค่ะ
จะมีจะมีติดครัวไว้ไหมคะตอนนี้
หนึ่ง หนึ่งสองสามเลยค่ะ เพราะว่าจะทำน้ำพริกให้บ่อยๆค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยรีวิวค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ
<laughs>